ค่ะเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการใช้อินซูลินโดยใช้ไซริงกันนะคะ เริ่มจากให้ผู้ป่วยเนี่ยล้างมือให้สะอาดก่อน แล้วก็หยิบตัวอินซูลินออกมาจากตู้เย็นนะคะ โดยให้ทำการคลึงก่อนเพื่อที่จะให้อุณหภูมิของตัวยาเท่ากับอุณหภูมิร่างกายนะคะ แล้วก็ให้ตัวยาอินซูลินเนี่ย มีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกัน กรณีที่เป็นน้ำขุ่นเนี่ยลองดูว่าถ้าเรายังคลึงแล้วยังมีลักษณะเป็นน้ำใสกับน้ำขุ่นแยกกันนะคะ ก็ให้คลึงจนกว่าลักษณะของน้ำเนี่ยเป็นสีเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้น ก็เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์ค่ะ เช็ดบริเวณตัวที่เราจะปักเข็มของตัวขวดอินซูลินนะคะ ถ้ามีตัวหุ้มอยู่ก็ให้เอาตัวหุ้มออกก่อน แล้วก็เราจะเห็นตัวที่สำหรับปักเข็มนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ ให้เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ด หลังจากนั้นนะคะ ก็ แกะตัวเข็มออกมาค่ะ และได้ลักษณะแบบนี้นะคะ โดยจะมีเลขบอกสำหรับว่าผู้ป่วยนั้นจะได้เท่าไหร่ เช่น ถ้าผู้ป่วยต้องการฉีด สิบ ยูนิตนะคะ ก็ปรับลงมาที่เลข สิบ โดย ให้เอาตัวหุ้มเข็มออกก่อนนะคะ ดึงลักษณะตั้งตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ลองเช็คเข็มค่ะ ดูว่าเข็มเบี้ยวหรือว่ามีการงอหรือเปล่า ถ้ามีลักษณะแบบนั้นให้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ทำการดูดอากาศค่ะ เช่น เช่นสมมุติว่าผู้ป่วยจะต้องการใช้ทั้งหมด สิบ ยูนิต ก็ให้ปรับมาที่เลข สิบ นะคะ โดยที่เอาตัวลูกสูบที่เป็นลักษณะสีดำด้านบนนะคะ ให้ตรงกับจำนวนตัวเลข สิบ ที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ปักเข็มลงไป ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการอัดอากาศเข้าไปนะคะ ก็คือ สิบ ยูนิต ค่อยๆอัดเข้าไปจนหมดนะคะ หลังจากนั้นก็คว่ำลง แล้วก็ดูด ตัวอินซูลินนะคะ ออกมาให้เท่ากับจำนวนที่เราต้องการ ก็คือ สิบ ยูนิต นั่นเองค่ะ หลังจากดูดแล้วนะคะ กรณีที่สมมุติว่ามีฟองค่ะ ให้ดันตัวเข็มขึ้นไป เพื่อที่จะไล่ฟองนะคะ แล้วก็ดันจนกว่าจะไม่มีฟองออกมาจากเข็มค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการดึงเข็มออก อันนี้ก็จะพร้อมใช้สำหรับที่จะฉีดเราเข้าไปในร่างกายแล้วค่ะ
หลังจากที่เราได้ตัวยาอินซูลินอยู่ในหลอดอินซูลินเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็เราจะมาใช้ยากันก็คือตำแหน่งที่เลือกครับก็จะมีอยู่สามที่ก็คือบริเวณหน้าแขนหน้าท้องแล้วก็หน้าขา ซึ่งผมจะแนะนำให้ใช้บริเวณหน้าท้องนะครับ วิธีการใช้นะครับก็ให้เอาสำลีนะครับชุบแอลกอฮอล์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เมื่อเราเลือกบริเวณนี้เราก็ทำความสะอาดบริเวณนี้นะครับ ชุ่ม ครับ และจากนั้นนะครับก็ให้เอา ปักให้จับบริเวณที่เราจะฉีดลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ แล้วจากนั้นก็ให้ปักเข็มอินซูลินเข้าไปในลักษณะตรงๆ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดันยาจนสุด ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ถอนเข็มออก ครับ จากนั้นนะครับก็ให้เอาสำลีนะครับ ชุบแอลกอฮอล์ มาเช็ดบริเวณที่เราฉีดนะครับ ลักษณะนี้ โดยที่ไม่ต้องกดหรือคลึงตำแหน่งที่ฉีดนะครับ เข็มอินซูลินตัวนี้ใช้แล้วครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งนะครับ บริเวณที่ฉีดนะครับ ควรจะเปลี่ยนทุกครั้งที่ฉีดโดยที่ให้ความห่างกันประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็ถ้าฉีดซ้ำๆบริเวณเดิมอาจจะทำให้มีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อเป็นไตได้นะครับ